ตอนนี้เราก็มากินร้านอาหารจีนนะครับ ดู มีแบบนี้เลย ดูปู โอ้โห มีกุ้ง อืม นี่เราอยู่ในร้านอาหารจีนตรงแถว Waikiki นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง
Mom.
บรรยากาศ ชื่อร้านก็คือ
Daddy. Mom.
ชื่อร้าน Kirin restaurant ครับ
มาค่ะ ได้อาหารมาเดี๋ยวอันนี้คืนผม
อ๋อเดี๋ยวมาจะดูเมนูแล้วก็จะถ่ายอันนี้อยู่ครับโทนี่อยู่ร้านอะไรครับ ไหนบอกมามาสิ
อยู่ที่ข้างล่างร้าน
Kirin restaurant
แต่เพื่อเราต้องเดินข้างล่างข้างล่าง แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นต้องเช็คอิน
อืมโทนี่เขาสองคน
แล้วก็พวกเรา
เขามีติ่มซำไหมวะ
ก็เขาถาม
You, do you have a dim dim sum menu or something?
แล้วก็ พวกเรา แล้วก็พวกเรามา ตรงนี้
Okay, thank you.
ตรงไหนหรอโทนี่
<laughs>
พวกเรามาตรงนี้
มาตรงนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ Mommy, Mommy, I want this one. เอ๊ะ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 
โอ้โห เคลียร์กับป๊าเองเลย แพงนะเนี่ย
Mommy,
ตั้งสี่เหรียญแน่
Mommy, Mommy,
ดูเมนูอาหาร
Okay. Oh, thank you so much.
New Wine Section
Mommy, Mommy,
เห็นเต็งเอาน้ำแหละ
ดูเมนู เขาเอาน้ำ
ชาร้อนไหม
I want,
ฟรีไหม
I want Sprite.
เอ่อ hot hot tea hot tea and and water.
อืม
Yep.
No, I want Sprite.
No, no Sprite. <laughs> No, water first.
I just see water. I just see Sprite. Look.
เห็นไหม
<laughs> I know, but not not in the morning.
It's okay.
โอเค good
Yeah.
นี่ดู appetite นะครับ
Mommy, mommy, mommy.
Deep fry โทนี่เงียบก่อนเร็วๆมามากำลังรีวิวอาหารอยู่ที่ร้าน
ตอนนี้เงียบก่อนครับ
มีซุป
Mama.
พี่นิกดูดูเนื้อปูสดๆเลย
Mama.
เนี่ยพี่กำลังดูอยู่เหมือนกัน
เราก็คงสั่งสองอย่างไหมมันดูท่าทางจะเยอะ
ไม่พี่อยากกินติ่มซำ
อ๋อ โอเค โอเค
พี่ไม่ได้กะแล้วก็กะว่าสั่งเป็นข้าวผัดหรือหมี่อะไรอย่างเงี้ยมากินแล้วก็
เยอะนะ
นึกออกป่ะ
ติ่มซำก็เยอะ
เออนี่
ติ่มซำ premium tea เจ็ดจุดห้าเลยเหรอ อะไรอะ
เนี่ยพี่จะเอาอย่างเงี้ยพี่จะกินติ่มซำจริงๆมื้อเย็นพี่ไม่ได้จะกินมันมีพวกเป็ดย่างเป็นอะไรเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
Top order แปดจุดเก้า Last order เฮ้ย มีกุยช่ายเหรอ Pan fried shrimp shrimp half moon อื
steam
ม
เอ่อ
คือพอเราอยู่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ
I like you.
บางทีเรา จะ
I'm not gonna eat you right now.
ถ่าย วิดีโอ ถ่าย อะไร
So yeah, let's take my cup.
อืม
Mommy.
แต่เพียงว่าเดนเนตี้อะไรอันนั้น
Oh, oh.
work อร่อย
Didn't saw that.
อัน Dynasty ก็ work
แบบเหมือนกินแล้วแบบเอออร่อยอะเนาะ
เออเออแต่ร้านนั้น
อันนี้ดูแบบ
Yeah, chicken wings.
Dynasty อร่อย
แต่ไม่รู้เกด
This is a chicken wing.
ไม่คนไม่ได้ ชอบ
Oh, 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 my goodness.
อาหาร
Oh, yeah, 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 I'm thinking about that.
เดี๋ยวพี่มีอะไร อีกประมาณนี้ละ หมดแล้วมะเป็ดอีกเหรอ
เป็ด มีเป็ดอีก
Oh my goodness. You know?
โอเคอันนี้ของแอนโทนีค่ะคุยโทรศัพท์อยู่กับเมนู
Never mind.
เออ
อ๋ออันนี้เราก็ชอบกินบะหมี่อ่า เป็ด แปดเหรียญ อ่ะ รสชาติเป็นไงครับ
โอเคครับ
รีวิวป๊า เสี่ยวหลงเปา น้ำจิ้ม ฮะเก๋า หมูแดง เจลลี่ฟิชนิกกี้ชอบกิน มาหมี่ เป็ด อือหือ ดู เมนูวันนี้